อันนี้ยามเช้าที่บ้านสวน ยายลุกนึ่งข้าวตั้งแต่เช้าให้หลานน้อยกิน หลานน้อยกินเตรียมไปโรงเรียน
ข้าวอร่อยอร่อยข้าวใหม่
อ๋อข้าวใหม่ ข้าวใหม่อร่อยนั่นแล้ว
ข้าวห่อข้าวใหม่มาจากร้อยเอ็ด ไป
อืม บรรยากาศยามเช้า แดดออก สวย สดชื่น
โอ้ ทำใหญ่ๆ
ว้าย ดอกไม้ใบหญ้า <coughs> ตอนตอนเย็นน่ะ ตอนเย็นน่ะร้อน ตอนกลางคืนน่ะร้อน นี่พอมาตอนเนี้ย ตอนเช้ามาเย็นก็เลยแบบ โอ๊ยไม่ไหว ต้นไม้ สีอันนี้อะโวคาโดเรียบร้อยโรงเรียนสรวี อันนี้ยังเหลือ โอ้ย นี่มะกอกหน้ามีอยู่พวงหนึ่งมีคนจองแล้วนะเนี่ย มะกอกน้ำ นู่นสวน อ่า พุทรานี่ติดลูกแล้ว <coughs> โอ้ย อากาศ ผลไม้ที่มันไม่ดีก็ ก็พยายามปลูกแหละ เฮ้ยอะโวคาโดนี่เหลือ รอดไหมลูก <coughs> โอ้ย อันนี้ต้นล่ำซำปลูกเอาไว้บังแดด ในตัวบ้าน อันนี้ทูน
อร่อยมาก
ทูนก็ก็ก็งาม
โอ้ อร่อยอร่อย
โอ้ย ตายแล้ว อากาศเปลี่ยนกระทันหัน นี่ นี่เวลาหกโมงกว่าๆ
มา โอ้ยเก่งมากเลยเด้อเก่งมาก เออเอากินไข่ไก่ไปอ่ะเอาข้าวไป
เหรอเขาจะเอาข้าวอย่างเดียวแล้วเขาจะเอากลับเองเหรอยาย
ใช่เขาเก่ง เมื่อคืนก็เหมือนกัน เขาก็เอาให้เอาแต่ข้าวกลับเขากินเอง
โอ้ทำไมคำใหญ่เท่าล่ะ
โอ้ยคำนี้ยังเล็กนะ
เหรอ
เออเมื่อคืนนี้ก็ห้อยใหญ่กว่านี้
ว้าย
เก่งมากเลยอ่ะ
ข้าวมันไอ้นี่แล้วเนาะ